เอาใหม่ จุดกลางคืน ได้ อาจารย์ครับเมื่อกี้ผม
ไปแล้วเว้ย
สายเลยสุดเลย
หนีนะครับ
ไอ้ห่าที่จริงผมก็พูดเล่นนะเรื่องข้าวเนี่ย
เห็นแล้ว ทำไมอ่ะ
หันไปดูข้างหลังหิวกันจริงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปนะเว้ยยอด
วัดลาดวัดลาด
ไอ้ที่เป็น สาวสวย
สาว ราม ครับครับ
เขาบอกว่าสาวสวยประเภทสองเนี่ย
กลางคลองสี่
เฮ้ยเสียชุนเลย
ไปก่อน
ไป
นี่หา
เอา ตำรวจอะไร โอ้
เอ้ย ยังผม
กล้ามาเพราะกลัวเสีย 1,000
ของเก่าของจ๋าไม่มาพวกไม่มา
เอาละเว้ย เอาละเว้ย
เอา
เอ
วัด
อ
ถอดสั้น
เฮ้ย
ไอ้เตี้ยวเดียวถือ
เฮ้ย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 กรรมการเว้ยกรรมการเว้ย
กรรมการ
ครับ
รอดไป
บ่อทองครับบ่อทอง
เอาบอทอง โอ้ใครจุดน่ะตะแคงตัวกลัวนะสิ ถ้าคนไม่กลัวเขาไม่ตะแคงอย่างนั้นหรอก
ไหน ใครอ่ะ
ไม่รู้
นายก
วัดกลางคลองสามไปแล้ว
จับทีดี เอา
วัดอยู่
ได้เลย
จุดแล้วครับถึงลายแห่งลาบาทอ
ไปแล้วครับ วัดเวฬุวัน
ไฟสองสามเลยครับ
นี่เขาเรียกว่า
ฝั่งนู้นสุพรรณ
เฮ้ย
เอาจริงครับ
เทียนดีวัดเพิ่มทาน
เรียบร้อย เอา
นะครับ
วัดเพิ่มทาน
ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับไปดูหลวงพ่อหลวงพ่อวันไหนจุดหลวงพ่อวันไหนจุด
ไม่แล้วหลวงพ่อหลวงพี่
ไหนครับ
วิ่งจีวรแดงเลย เฮ้ย
ไปหลวงพ่อสุรินทร์
ครับ พ่อสุรินทร์วัดบางกุดีทองกับวัดเวฬุวัน
เฮ้ย
พ่อจุดแล้ว
มีท่านเป็นพระเลยอะไรเรา เฮ้ย โอ้ย
เอ้ยเอา นะวิรัตนนท์
เทียนดีสาย90 ประเด็น
วัดปัญญาธายิกา
สาย 90 สาย
หัวถนน
ว่า
90ไปแล้ววัดถนนไปแล้วเว้ย
ในเลิศสมัย50ตังลังสิต
ครับ
รถเมล์ขาว
รถแม่ขาวรถแม่ขาวหัวถนนติวานนท์ปทุมธานี
ถูกต้อง
ครับอีกสายนึงเอาเฮ้ย
วัดโบสถ์ไม่ต้องไปแล้ว
วัดปัญญาธายิกาว่า คู่กับวัดโบสถ์
อยู่ตรงนี้เว้ย เฮ้ย ไปนะไม่ไป เออ หมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโดน